รัชกาลที่ห้า หนึ่งเสี้ยวค่ะเหรียญนี้ถ้าเหรียญสวยๆก็จะมีราคาซื้อขายกันอยู่ค่ะมีราคานะคะไม่ใช่ว่าไม่มีคนเล่นนะคะเล่นแต่ส่วนมากเลยไม่เจอสวยๆค่ะจะเจอแต่ ออกแนวแบบค่อนข้างจะชำรุดประมาณนี้เลยนะคะจะสึกจะชำรุดค่ะ อ่ะเขาจะมีสองรุ่นเนาะแบบนี้จะเสียน กลับก็มีตรงก็มีแบบนี้แหละค่ะแต่ปลอมก็เยอะนะคะปลอมเยอะมาก ไม่ใช่ปลอมตอนนี้นะเพราะหลายคนบอกว่าโอ้ยเก็บมานานแล้วจะปลอมได้ยังไงค่ะไม่ได้ปลอมตอนนี้นะคะปลอมตั้งแต่ตอนที่เขาเป็นเหรียญหมุนเวียนผ่านหมุนเวียน เป็นเหรียญสตังค์ทอนนะคะเขาปลอมกันตั้งแต่สมัยโน้นนะคะแล้วก็มา ก่อนที่จะเป็น ก่อนที่จะเป็นตราแผ่นดินนะคะรุ่นก่อนที่จะมาเป็นตราแผ่นดินรัชกาลที่ห้าเขาจะเป็น รูปพานเนาะแล้วก็ข้างหน้าก็จะเป็นช้างช้างช้างในพระแสงจักร ค่ะก่อนเลยก่อนหน้านี้เลยนะคะรัชกาลที่สี่ก็ไม่มีรูป รัชกาลรูปรูปในหลวงที่หน้าเหรียญแล้วก็มารัชกาลที่ห้าต้นๆก็ไม่มีนะคะก็เท่ากับว่ารุ่นนี้เป็นรุ่นแรกที่มีพระบรมฉายาลักษณ์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวประทับที่หน้าเหรียญ เป็นรุ่นแรกนะคะแล้วก็ต่อจากเหรียญรุ่นนี้มาก็จะมีรูปพระเจ้าแผ่นดินอยู่ที่หน้าเหรียญประทับที่หน้าเหรียญทุก ทุกพระองค์ค่ะ ที่เหรียญกษาปณ์หมุนเวียน อันนี้นะคะเย็นๆนะคะแบบผุๆแบบนี้ค่ะรับซื้อเริ่มต้นสามร้อยบาท นี่เหรียญนี้ไม่มีรอสอ ค่ะเหรียญไม่มีรอสอ มีไม่มีไม่เป็นไรซื้อหมดเลยนะคะจะมีรอสอหรือไม่มีรอสอรับซื้อหมดเลย ป้านาถรับซื้ออะไรราคาเท่าไหร่จะบอกในคลิปชัดเจนทั้งหมดเลยทุกคลิปเลยนะคะไม่ใช่ทุกคลิปหมายถึงในคลิปอะรับซื้อ ถ้าเหรียญที่ป้านาถบอกว่ารับซื้อนะทำคลิปรับซื้อเหรียญเราจะแจ้งราคาเลยนะคะแล้วอย่างบางคนโทรมานะคะโทรมาปุ๊บถามว่า รับซื้อจริงไหมรับซื้ออะไรบ้างอ่าก็เท่ากับว่าท่านไม่เคยดูคลิปป้านาถเลยเพียงแต่เพิ่งมาเปิดผ่านเจอ เห็นเบอร์โทร ก็โทรมาอะไรประมาณนี้นะคะอันนั้นป้านาถก็ยังก็ยังไม่เท่าไหร่นะคะก็ต่อไปรับไม่รับอะไรก็บอกไปแต่ถ้าบางท่านนะ ส่งข้อความมาในแอปเขียวอะ แล้วก็ถ่ายรูปเหรียญส่งมาเลยโอ้แสดงว่าคนนี้เข้าใจเลยดูป้าด้านมานานบางคนก็เขาก็เขารู้ราคาเลยว่าเหรียญนั้น เหรียญนั้นเท่าไหร่เหรียญนี้เท่าไหร่ เขาบอกเดี๋ยวขอที่อยู่เขาจะส่งมาเนี่ยเขามีเหรียญตามนี้ตามนี้ ก็บอกเรารู้ได้ไงว่ามันน่ารับอันนี้เขาบอกโอ้โหดูมานาน ดูดูมานานเข้าใจเลยรู้เลยว่ารับอะไรราคาเท่าไหร่ เขาบอกจากเมื่อก่อนที่เคยจะส่งมาจะส่งมาแล้วก็ไม่ส่งสักทีจนราคาลด ลดเรื่อยเรื่อยเขาบอกอยู่ไม่ได้แล้วอยู่นานกว่านี้จะลดมากกว่านี้ก็ต้องรีบขายค่ะอย่างเช่นเหรียญเนี่ยค่ะ เหรียญ หนึ่งบาทตราแผ่นดินรัชกาลที่ห้าค่ะ